พายุลูกนี้ลงล่างโค้งล่างนะแน่นอนเข้าปะทะตรงๆคือที่น่าน ตอนนี้นะที่น่านเลยนะแนวโน้มชัดอย่างนั้น
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเป็นแค่เพียงไต้ฝุ่น ไม่เหมือนกับซูเปอร์ไต้ฝุ่นแต่มันจะต่างกันที่ลมเท่านั้นเอง นั้นฝนก็ยังตกหนักอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ว่าฝนจะตกใน2วันนี้มากกว่า200มิลลิเมตรนะครับอาจจะไปถึง500มิลลิเมตรเพราะฉะนั้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นะ
แนวโน้มจังหวัดไหนที่น่าจะเจอแน่ๆกับฝนที่หนักแบบนี้
ฝนที่หนักแบบนี้มีน่านเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ อุตรดิตถ์แพร่ นะ
ค่ะ
หนักๆนะครับแล้วนอกนั้นก็ภาคอีสานตอนบนก็จะลองลงมาอาจจะ100 ถึง 200 มิล นะตอนนี้พอมากกว่า100 มิลเราก็กังวลอยู่แล้วนะเพราะว่าเราต้องถือว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการไม่ปกติ เนื่องจากพายุเข้านะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนเขาช่วยตัวเองให้ได้ก่อนในขั้นต้น นะครับครับผม
ค่ะทีนี้คนก็จะบอกว่าทีนี้ถ้าตกแบบ200เนี่ย ในหน้างานของเขาอะเขาควรเตรียมพร้อมอะไรคะอาจารย์
แน่นอนอันดับแรกเลยถ้าเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่ เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีอย่างเงี้ยนะครับท้องถิ่นเขาก็ควรจะไปรับตัวออกมาเลย นะเพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีระยะเวลาตกแล้วมาเลย อย่างเงี้ยสำคัญมากเพราะว่าความสูญเสียชีวิตมันเป็นเรื่องสำคัญนะอันนี้ท้องถิ่น
มันแวบเดียวเนาะ
ต้องให้ความสำคัญก่อนนะเรื่องที่สองตามมาคือว่าถ้าแม่น้ำใดก็ตามที่เรามีเครื่องมือวัดเช่นแม่น้ำปิงแม่น้ำยมอย่างเงี้ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนในระดับความรุนแรงอีกต่อไปนะหลังจากนี้เราแจ้งข่าวสารก่อนแจ้งเหตุใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ติดตามในพื้นที่วันที่21
ค่ะ
22ระดับน้ำล้นตลิ่งแล้วจะเข้าท่วมชุมชนแล้วมีการคาดการณ์มาอีก10ชั่วโมงข้างหน้าทีนี้เราจะส่ง Extreme Alert ไปอีกทีหนึ่งว่าให้ บริเวณนี้ให้ย้ายรถทันทีให้ข้าวของภายใน10ชั่วโมงจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องเตือนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้
คือจะบอกช่วงเวลาไปเลย
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
นั้นแต่ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้เพราะว่าทิศทางพายุอย่างนี้นะมันอยู่3วัน4วันเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ครับ
มันยังอยู่อีก ไกลอยู่ ค่ะ ค่ะ